ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
อันนี้ห้องใครนี่
หนูตื่นแล้ว
ห้องใคร
ในห้องพี่กองจ้ะ
นอนใคร
ห้องพี่กองจ้ะ
นอนคนเดียวเหรอ
ใช่
ไปห้องใคร
มีห้องพี่สแตมจ้ะ
ตื่นยัง
อันนี้หนูยังไม่ตื่นจ้ะยังไม่มีใครรู้สักคนเลย
เอาซ้ายไปใส่ลูก
อุ่น กององค์ยอด
เดี๋ยวอาบน้ำก็อาบน้ำอยู่ติลูก
คิดถึงพ่อที่สุดในโลก
เอาไปเหี่ย โอ้ยเหี่ย คอแห้งไรติดสูจะว่ารุดตี
สารักหลุดหรือเปล่า
เตือนเตือนเตือนเด้อ
น้ำนี่ยัง
เอาคือเปียก
ง่ายถูปืนป่ะ
เอาคือเปียกฝนสาดลงนี่บ่
ฝนตกสมอง
เมียน ฝนสาดลงนี่
โอ้จ้า
ใช่ไหมก่อนไฟเปียกไหม แม่อีหลีฝนตกอีหลี ฝนตกฝนตกมาปลุกอีกหน่อยพี่น้องคุณม่อนนี่ทุกคนเด้อ มาแต่จังหวัด พะเยาพี่น้องก็เลยมา คอละข้างเอออีกหน่อย
ป้าดมันล่ม
นี่พ่อทำไมมันหลุด
แต่ไปหลังบ้านที่คนอยู่บ้านเขาจะขึ้นมาได้สมุเปียกของชาวประมง เมื่อกี้ เอากล่องขึ้นมาตื่น อ๋อคือล็อกเฉย นัดแล้วทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย
เปียกหมดแล้วตอนนี้
นัวลงมาลูกระฆังลงมา พอแล้วแต่ว่า ตื่นไปแล้วไป มีคนมาบ่
อะไรนะ
มีคนมาไหม
แจมตื่นแล้ว
เมื่อเจอข้างหนีตื่นตัว โอเคนะครับไปอาบน้ำก่อนฮอดแล้วพี่น้องฮอดแต่ว่าขอนแก่นแล้ว นัดสอบ10 โมง9 โมงมาให้ตื่นนี่ไม่เดินทางไปสอบไม่รู้เราค่อยจะโมงในช่วงนี้ แล้วมันจะเจอของจริง อันนี้กูพังไปแล้วอันหนึ่งห้าแดกๆมัน ไม่ยังไงก็อย่างสั้น มันต้องงออันนี้ป่ะวะ
ง้อ
มันต้องงอนี่ใช่ไหม เดี๋ยวมืออื่นเนี่ยใส่เดี๋ยวละ นาฬิกาปลุกสุดฤทธิ์เอาลูกมาใส่
ง้ออีก
ต้องงอใช่ไหม โอเคนะครับบ๊ายบายทุกคน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ